แพนเค้กสูตรไม่มีแป้ง ดีต่อใจ ดีต่อสุขภาพ แพนเค้กข้าวโอ๊ตกล้วยหอม พร้อมเทคนิคง่ายๆ ทอดแพนเค้กยังไงให้สวยเป๊ะ ไว้รอดูจ้า ก่อนอื่นฝากติดตามอุ๋มอิ๋มอีสแฮปปี้ไว้ทุกช่องทางด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดสิ่งดีๆในคลิปถัดไปค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เอาข้าวโอ๊ตลงไปในโถปั่นค่ะ ใช้1ถ้วยตวง ต่อมานะคะใช้กล้วยสุกงอมค่ะ 1 ผล เหตุผลที่เราใช้กล้วยสุกงอมนะคะ เพราะว่าเขาจะมีรสหวานในตัวแล้วก็มีกลิ่นที่หอมมากๆเลยค่ะ และเหตุผลที่แท้จริงคือกินไม่ทันอะหยอกหยอก หั่นกล้วยลงไปในโถปั่นนะคะ จะได้ปั่นง่ายๆ ต่อมาจากนั้นก็ตอกไข่ไก่ลงไป2ฟองค่ะ ใช้ทั้งไข่แดงแล้วก็ไข่ขาวเลยนะ แล้วก็ใส่น้ำตาลทรายแดงแบบบราวน์ชูการ์ลงไปอีก1ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำตาลนี้เขาจะหวานไม่มากค่ะ แล้วก็มีกลิ่นหอม หวานแบบละมุนละมุน จากนั้นก็เติมผงฟูไปอีก1ช้อนชานะคะ แล้วตามด้วยนมข้นจืดค่ะ ถ้าไม่มีใช้นมสดแทนได้นะคะ จากนั้นเพื่อนๆก็ปั่นให้ทุกอย่างผสมเข้ากันเลยค่ะ พอปั่นเข้ากันดีแล้วเราก็ใส่กลิ่นวานิลลาลงไปนะคะ 1ช้อนชาค่ะ จากนั้นเราก็ปั่นให้เข้ากันอีกทีนึง เราก็จะได้ส่วนผสมของแพนเค้กข้าวโอ๊ตกล้วยหอมแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เรามาเตรียมทอดแพนเค้กกันเลย ใส่น้ำมันมะพร้าวหรือว่าเนยลงไปนิดหน่อยนะคะ ถ้าเพื่อนๆทอดในกระทะแบนแล้วก็มีเทฟลอนจะดีมากๆเลยค่ะ จะได้ไม่ติด จากนั้นก็เกลี่ยน้ำมันให้ทั่วกระทะนะคะ พอกระทะเริ่มร้อนนะคะ จากนั้นเราก็เทส่วนผสมลงไปเลยค่ะ เทคนิคให้ขนาดเท่ากันนะคะ เราก็จะต้องใช้ที่ตวงค่ะ เราจะทอดแพนเค้กด้วยไฟอ่อนๆนะคะ จากนั้นสังเกตค่ะว่ามีฟองอากาศขึ้นปุดๆๆนะคะ แปลว่าแพนเค้กด้านล่างสุกแล้วค่ะ ให้เพื่อนๆเตรียมกลับด้านได้เลยนะคะ วิธีกลับด้านก็คือเราจะต้องแซะด้านล่างก่อนนะคะ แล้วก็ค่อยๆยกเขาขึ้นมาค่ะ จากนั้นก็กลับลงมาอย่างมั่นใจอย่างนี้เลย เรียบร้อยแล้วค่ะ แพนเค้กที่น่าสวย perfect ของเรานะคะ จากนั้นก็ทอดชิ้นต่อๆไปเหมือนกันเนี่ยแหละค่ะ สูตรนี้นะคะทำได้ 8-10 ชิ้นค่ะ ขึ้นอยู่กับขนาดที่เพื่อนๆเทลงไปนะคะ พอทำเสร็จครบเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็เตรียมกินเลยจ้า เห็นไหมคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าเราใช้ช้อนตวงนะคะ ในขนาดที่เท่าๆกันนะคะ เราก็จะได้เป็นแพนเค้กชิ้นเท่ากัน perfect อย่างนี้แหละค่ะ เวลาที่เราเอามาวางซ้อนกันนะคะ ก็จะได้แพนเค้กสวยๆค่ะ แล้วก็ตกแต่งด้วยกล้วยนะคะ หรือผลไม้อื่นๆที่เพื่อนๆชอบได้เลย อิ่มจะวางตกแต่งด้วยใบมิ้นท์นะคะ แล้วก็ดอกเดซี่ค่ะ น่ารักมากๆ แพนเค้กสูตรนี้ไม่มีแป้งผสมนะคะ เป็นสูตรหวานน้อย แล้วก็มีวิตามินได้ไฟเบอร์สูงจากข้าวโอ๊ตนะคะ แล้วก็มีไข่ด้วย ได้โปรตีน ดีต่อสุขภาพมากๆค่ะ เพื่อนๆจะทานเป็นอาหารว่างหรือว่าจะทานเป็นมื้อเช้าก็อร่อยอยู่ท้องค่ะ แล้วก็เพิ่มความหอมหวานอีกนิดนะคะ ด้วยเมเปิลไซรัป หรือว่าเพื่อนๆจะเพิ่มเป็นน้ำผึ้งหรือช็อกโกแลตก็ได้ค่ะ หวังว่าเมนูนี้จะเป็นไอเดียดีๆ มื้ออร่อยของเพื่อนๆนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้กับเคล็ดลับดีๆที่ทำให้อาหารดูดีน่าทานค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe อุ๋มอิ๋ม is Happy ไปด้วยนะคะ จะได้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ และก็อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ เพื่อจะได้แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆค่ะ ขอตัวไปกินมื้อเช้าก่อนนะคะ อิมสรุปสูตรแพนเค้กไว้ให้ที่ท้ายคลิปค่ะ ส่วนไข่กระทะเพื่อนๆรอดูคลิปต่อไปได้เลยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย เมียว ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมจนจบคลิปค่ะ ฝากกดไลค์ เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ และกด Subscribe กันหน่อยนะ จะได้เจออุ๋มอิ๋มใหม่ในคลิปหน้าจ้า